สวัสดีค่ะ Find Something หาเจอไหมอยู่ไหนกันนะ เล่มสาม เล่มสี่มาแล้วค่ะ ท่องโลกไดโนเสาร์ แล้วก็สวนสนุกหรรษา เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ค่ะ ท่องโลกไดโนเสาร์นะคะ เล่มนี้แต่ละหน้าแต่ละฉากเนี่ยก็จะเรียงตามยุคต่างๆนะคะ เริ่มจากยุคไทรแอสซิกค่ะ แล้วก็จูราสสิกค่ะ แล้วก็คริเทเชียสนะคะ จนถึงปลายยุคคริเทเชียสที่เขามี ดาวหางพุ่งชนโลกและไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะคะ แล้วก็มีวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปัจจุบัน จนไปถึงพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ ที่มี ซากและโครงกระดูกนะคะ หน้าสุดท้ายก็เป็นในส่วนของเขาวงกตค่ะ เนื้อหาเรื่องราวด้านแถบด้านข้างของเล่มนี้นะคะ ก็จะด้าน บนก็จะมี รายละเอียดเนื้อหานิดเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมในการค้นหา และด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ เก็บความรู้นะคะ ของไดโนเสาร์ของสัตว์ต่างๆค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่ม สวนสนุกหรรษานะคะ ในแต่ละฉากก็จะมีความสวยงาม มีความสนุกสนานนะคะ แต่ละฉากก็จะ สมบูรณ์ในในตัวเขาเองนะคะ ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับในหน้าถัดไปนะคะ มีรายละเอียดซ่อนอยู่ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่นะคะ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นการเอา รวมฉากต่างๆ เป็นเกมเขาวงกตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เนื้อหาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ให้ค้นหา และด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นคำถามเกี่ยวกับจำนวนนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น กี่คน อะไรประมาณนี้นะคะ Find Something เป็นชุดหนังเป็นชุดหนังสือกิจกรรมค่ะ เป็นหนังสือปลายเปิดนะคะ ที่ไม่มีตัวเอกในการ ดำเนินเรื่องนะคะ แต่ละหน้าแต่ละฉากเนี่ย จบด้วยตัวของเขาเอง นะคะ แล้วก็ มีจุดเด่นในเรื่องของภาพวาดสีน้ำที่มีความสวย แล้วก็มีความละเอียดนะคะ สามารถดึงดูดสายตาเด็กๆค่ะ มีสมาธิในการค้นหาสิ่งต่างๆนะคะ นอกจากจะฝึกในแง่ของสมาธิแล้วนะคะ ยังฝึกในแง่ของทักษะด้านภาษาค่ะ ในการบอกเล่าเรื่องราว ในการ มีจินตนาการ ทักษะการฟัง การพูดนะคะ Find Something เป็นหนังสือกิจกรรมปลายเปิดที่ น่าสนใจค่ะ